เรามาเก็บผักตั้งโอ๋นะคะ ไปกินกับส้มตำ ตอนนี้เขาก็แตกเป็นพุ่มเยอะมาก เราก็เด็ดไปเรื่อย เดี๋ยวเขาก็แตกมาเรื่อยเนี่ย รู้สึกว่าปลูกผักตั้งโอ๋ในบ้านผักเขาจะแตกต้นขึ้นมาสวยมากค่ะ แต่ถ้าปลูกกลางแจ้งจะไม่ขึ้นถ้าอากาศร้อน หักเข้าไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดมาใหม่ เราจะเลือกต้นที่ดูออกจะแก่ๆนะคะ นี่ค่ะ ใบสวยมากๆ ตั้งโอ๋ ก้านก็อวบๆเลย เก็บผักตั้งโอ๋กันค่ะ ใส่มือเด็ดเอาจ้ะ มือเด็ดๆเอาเลย เนี่ย เด็ดไปกินมื้อนี้ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งแตกยอดขึ้นมาใหม่อีกค่ะ เอาไปใส่ยำวุ้นเส้น เอาไปกินกับส้มตำอร่อยค่ะ หรือเฮ็ดกับหมูกระทะ ใครที่ชอบกินหมูกระทะ ตัดไปเป็นกำๆได้เลย หอมมาก ได้แล้วค่ะ ประมาณกำนึง เก็บผักตั้งโอ๋เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเก็บผักสลัดอีกค่ะ ผักสลัดอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกผักสลัดอะไรนะคะ พอดีเราไปซื้อมาปลูกนะคะ แล้วทีนี้เราก็เอาซองเมล็ดทิ้งแล้วก็เลยลืมชื่อเลย
เราจะมาตัดผักสลัดหัวนี้กันนะคะ นี่ ตัดไปเลยหัวหนึ่งค่ะ
ลักษณะของเขานะคะจะเป็นช่อนะคะ แล้วก็แตกกอใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่ว่ารสชาติค่อนข้างที่จะขมนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชอบกินผักสลัดขมก็จะไม่ชอบค่ะ แต่ส่วนเราก็อร่อยนะคะ เวลาเราเอาไปกินกับส้มตำค่ะ รสชาติจะขมๆนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นช่อแบบนี้เลยนะคะ อันเนี้ยเขายังโตได้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นพุ่มๆกุหลาบค่ะ ใครรู้ก็บอกชื่อหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วเมล็ดพันธุ์เขาเหลือ ปีนี้ก็เลยเอามาปลูกอีกค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เป็นช่อเหมือนดอกไม้เลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็มีแสงแดดนะคะ เยอรมันหลังจากไม่มีแสงแดดมา 3-4 วันนะคะ และอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเลยนะคะ มีลมแล้วก็ฝนตกค่ะ แค่ปรอยๆ แต่อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะคะ ตอนที่เรามาเก็บผักสลัดนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับหนาวนะคะ แต่วันนี้ก็ยังดีที่ยังมีแสงแดดค่ะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะ มีแต่ฝนนะคะ ไม่มีแสงแดดนั่นเองค่ะ แต่วันนี้ดูแล้วว่ามีแสงแดด แต่พรุ่งนี้ก็คงจะ มืดเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สวนหลังบ้านนะคะ พอมีแสงแดดเราก็มาถ่ายรูปอัดวิดีโอให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะ เวลาที่มีแสงแดดเราก็จะถ่ายภาพได้สวยงามมากๆนะคะ ดีกว่าอากาศมืดค่ะ
Morgen.
ตอนนี้ดอกไม้ของเราบางชนิดก็เริ่มจะโรยราไปแล้วนะคะ เหลืองอร่ามมากเลยค่ะสวนหลังบ้าน เต็มไปด้วยดอกไม้ที่เราปลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านหรือสวนหลังบ้านนั่นเองค่ะ สวยงามมากเวลาที่มีแสงแดดออกนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ เป็นวันพักผ่อนก็จะเงียบๆหน่อย บ๊ายบายนะคะทุกคน